มูลนิธิสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ขอเชิญชมพิพิธภัณฑ์ สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า วังสระปทุม หรือพระตำหนักใหญ่วังสระปทุม ที่ประทับของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงจัดตั้งขึ้นสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระราชปรารภว่า วังสระปทุมเป็นสถานที่สำคัญของพระราชวงศ์และของชาติ สมควรจัดตั้งให้เป็นแหล่งศึกษาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า เป็นแบบอย่างอันดีงามของการดำเนินชีวิต และการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปศาสตร์ และวัฒนธรรม และชมนิทรรศการพิเศษ เฉลิมศตพรรษ์กัลยาณิวัฒนา เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวาระ หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกทางด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน และคณิตศาสตร์ และด้านวัฒนธรรม รวมทั้งการจัดแสดงสิ่งของส่วนพระองค์ ครั้งทรงพระเยาว์ โดยเปิดให้เข้าชมระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา หยุดวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็กนักเรียนนักศึกษา ห้าสิบ บาท สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า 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 ต่อ ห้าศูนย์สาม หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ควีนสว่าง ดอท โอ อาร์ จี